สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมตรงนี้เนี่ยทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครสนใจที่อยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet จากการเล่นเกมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการเล่นเกมฟรีอย่างไรให้ได้เงินฟรีเข้า True Money Wallet โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับไปดูในคลิปกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาทำการถอนเงินแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมใครสนใจนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอก็กดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์นะครับใครที่เคยเล่นแล้วก็สามารถคอมเมนต์รหัสโค้ดของตัวเองไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยวิธีการสมัครนะครับของแอปนี้เนี่ยสมัครไม่ยากนะครับดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมมีลิงก์แล้วก็คลิปนะครับวิธีการสมัครไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูนะครับให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดและก็เร็วที่สุดนะครับเมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมด5เมนูนะครับเมนูที่1เนี่ยเป็นในส่วนของเรือโจรสลัดของเราในส่วนของระดับเลเวลที่เราอัปเกรดมาผมอยู่ที่เลเวล41ในการอัปเกรดตรงนี้เราจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองในการอัปเกรดนะครับนี่ครับกดอัปเกรดไปเลยนะตามนี้นะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของลูกทีมหรือว่าในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนถ้าหากว่าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มเติมจากการทำเงินจากการเล่นเกมเนี่ยเราต้องแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งการแนะนำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำเงินได้เร็วที่สุดแล้วนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับผมไม่เกี่ยวกับการเชิญเลยจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้แต่ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเราก็ต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งการเชิญเนี่ยก็กดเชิญได้เลยนะครับเพื่อเชิญตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามากรอกกันได้นะครับใส่ ID คำเชิญของเพื่อนๆได้เลยนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้ในส่วนของรหัสเชิญตรงนี้จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะครับในการทำภารกิจหรือว่างานประจำในการเล่นตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะให้เราทำภารกิจในการรับเงินเพิ่มเติมหรือว่าเหรียญทองเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปและลองเล่นดูวิดีโอโฆษณานะครับเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับสำรวจเกาะสร้างแรงจูงใจให้ลูกเรือของเรานะครับแล้วก็เวลาในการเล่นนะครับเสร็จงานภารกิจนะครับทำให้ครบแล้วเราก็จะได้รับภารกิจตรงนี้ไปนะครับงานมากขึ้นนะครับเป็นการทำภารกิจเพิ่มเติมในการเล่นเกมรับคะแนนเหรียญทองเพื่อที่จะเอามาใช้ในการเล่นหรือว่าอัปเกรดเรือโจรสลัดของเราตรงนี้ได้เลยเงินปันผลเนี่ยก็จะเป็นเงินปันผลในส่วนของแต่ละทิศนะครับมีทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือนะครับเราก็สามารถอัปเกรดหรือว่ามาดูในส่วนของเงินปันผลเปอร์เซ็นต์ได้ว่าเขาปันผลที่เท่าไหร่นะครับในการเล่นเกมนะครับเล่นอย่างไรตรงนี้นะครับเป็นเรือที่มีเหรียญทองอยู่นะครับเรากดรับเหรียญทองมาก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมีถังลอยมานะครับจะอยู่ที่ 2,100 เหรียญนะครับแล้วก็สามารถกดรับมาได้ แล้วก็มีคนลอยน้ำอยู่แล้วก็กดรับได้หรือว่าช่วยเหลือได้นะครับผมจะได้รับในส่วนของภารกิจด้านบนตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับแล้วก็ลองเล่นดูกดมาจิ้มที่ตัวคนสีเขียวนะแล้วก็กดจัดส่งไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรารอเวลานะครับ9นาทีหรือว่า10นาทีแต่ถ้าเราอยากรับเหรียญทองเร็วขึ้นเนี่ยให้เรากดสร้างแรงจูงใจนะครับเร่งความเร็วขึ้นนะครับลดเวลาลงถึง10นาทีกดได้วันละ10ครั้งนะครับผมอันนี้เล่นง่ายมากนะครับมีไข่แปลกๆตรงนี้อยู่นะครับผมเราก็กดสืบสวนได้แล้วเราจะได้รับตัวปลาหมึกเนี่ย235ตัวนะภารกิจของเราด้านบนตรงนี้ก็มีตัวปลาหมึกอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเราอยากจะทำการถอนเงินนะครับก็กดมาที่การถอนด้านบนนะครับตรง782นะครับในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเริ่มต้นเนี่ยคุณจะต้องมี10 บาทในการถอนเงินเปอร์เซ็นต์การถอนเงินเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มได้นะแล้วจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การถอนเงินได้อย่างไรกดมาที่การถอนเงินด้านล่างนะครับตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ในการถอนนะครับ 2% 5% 10% 20% หรือว่า 100% เนี่ยเราจะต้องทำการอัปเกรดนะครับตรงนี้ในแต่ละทิศนะครับภารกิจของเราต้องอยู่ในทิศที่เขากำหนดนะครับก็คือใน 10% เนี่ยคือใต้ลบ20นะครับเราก็มาดูเลยว่าตรงนี้เนี่ยของเราลบเท่าไหร่ของเราอยู่ในทิศไหนเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีภารกิจตรงนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่ใต้ลบ10นะครับขาดอีกแค่ลบ10ก็จะเป็นการถอนเงินที่ 10% นะครับแล้วก็ทำตรงนี้ให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับทำไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เพิ่มเองนะครับเวลาเราจะถอนเงินเนี่ยก็ให้เราเลือกเป็น True Money Wallet ก่อนนะครับกดยืนยันแล้วก็กดถอนเงินอันสีเขียวนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ wallet นะครับแล้วก็กดถอนเงินออกได้เลยโอเคนะครับถอนเงินสำเร็จแล้วนะครับกดยินดีรับนะเรียบร้อยนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับก็กดมาดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับในการถอนเงินนะครับผมก็อยู่ที่ 39.1 นะครับก็ในวันที่ 23 เดือน 7 นะครับอยู่ที่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินถ้าได้รับเงินแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้ใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาทำการถอนเงินแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมใครสนใจนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอก็กดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์นะครับใครที่เคยเล่นแล้วก็สามารถคอมเมนต์รหัสโค้ดของตัวเองไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยวิธีการสมัครนะครับของแอปนี้เนี่ยสมัครไม่ยากนะครับดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมมีลิงก์แล้วก็คลิปนะครับวิธีการสมัครไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูนะครับให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดและก็เร็วที่สุดนะครับเมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมด5เมนูนะครับเมนูที่1เนี่ยเป็นในส่วนของเรือโจรสลัดของเราในส่วนของระดับเลเวลที่เราอัปเกรดมาผมอยู่ที่เลเวล41ในการอัปเกรดตรงนี้เราจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองในการอัปเกรดนะครับนี่ครับกดอัปเกรดไปเลยนะตามนี้นะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของลูกทีมหรือว่าในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนถ้าหากว่าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มเติมจากการทำเงินจากการเล่นเกมเนี่ยเราต้องแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งการแนะนำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำเงินได้เร็วที่สุดแล้วนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ ถอนเงินได้นะครับผมไม่เกี่ยวกับการเชิญเลยจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้แต่ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเราก็ต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งการเชิญเนี่ยก็กดเชิญได้เลยนะครับเพื่อเชิญตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามากรอกกันได้นะครับใส่ ID คำเชิญของเพื่อนๆได้เลยนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้ในส่วนของรหัสเชิญตรงนี้จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะครับในการทำภารกิจหรือว่างานประจำในการเล่นตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะให้เราทำภารกิจในการรับเงินเพิ่มเติมหรือว่าเหรียญทองเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปและลองเล่นดูวิดีโอโฆษณานะครับเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับสำรวจเกาะสร้างแรงจูงใจให้ลูกเรือของเรานะครับแล้วก็เวลาในการเล่นนะครับเสร็จงานภารกิจนะครับทำให้ครบแล้วเราก็จะได้รับภารกิจตรงนี้ไปนะครับงานมากขึ้นนะครับเป็นการทำภารกิจเพิ่มเติมในการเล่นเกมรับคะแนนเหรียญทองเพื่อที่จะเอามาใช้ในการเล่นหรือว่าอัปเกรดเรือโจรสลัดของเราตรงนี้ได้เลยเงินปันผลเนี่ยก็จะเป็นเงินปันผลในส่วนของแต่ละทิศนะครับมีทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือนะครับเราก็สามารถอัปเกรดหรือว่ามาดูในส่วนของเงินปันผลเปอร์เซ็นต์ได้ว่าเขาปันผลที่เท่าไหร่นะครับในการเล่นเกมนะครับเล่นอย่างไรตรงนี้นะครับเป็นเรือที่มีเหรียญทองอยู่นะครับเรากดรับเหรียญทองมาก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมีถังลอยมานะครับจะอยู่ที่ 2,100 เหรียญนะครับแล้วก็สามารถกดรับมาได้แล้วก็มีคนลอยน้ำอยู่แล้วก็กดรับได้หรือว่าช่วยเหลือได้นะครับผมจะได้รับในส่วนของภารกิจด้านบนตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับแล้วก็ลองเล่นดูกดมาจิ้มที่ตัวคนสีเขียวนะแล้วก็กดจัดส่งไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรารอเวลานะครับ9นาทีหรือว่า10นาทีแต่ถ้าเราอยากรับเหรียญทองเร็วขึ้นเนี่ยให้เรากดสร้างแรงจูงใจนะครับเร่งความเร็วขึ้นนะครับลดเวลาลงถึง10นาทีกดได้วันละ10ครั้งนะครับผมอันนี้เล่นง่ายมากนะครับมีไข่แปลกๆตรงนี้อยู่นะครับผมเราก็กดสืบสวนได้แล้วเราจะได้รับตัวปลาหมึกเนี่ย235ตัวนะภารกิจของเราด้านบนตรงนี้ก็มีตัวปลาหมึกอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเราอยากจะทำการถอนเงินนะครับก็กดมาที่การถอนด้านบนนะครับตรง782นะครับในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเริ่มต้นเนี่ยคุณจะต้องมี10 บาทในการถอนเงินเปอร์เซ็นต์การถอนเงินเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มได้นะแล้วจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การถอนเงินได้อย่างไรกดมาที่การถอนเงินด้านล่างนะครับตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ในการถอนนะครับ 2% 5% 10% 20% หรือว่า 100% เนี่ยเราจะต้องทำการอัปเกรดนะครับตรงนี้ในแต่ละทิศนะครับภารกิจของเราต้องอยู่ในทิศที่เขากำหนดนะครับก็คือใน 10% เนี่ยคือใต้ลบ20นะครับเราก็มาดูเลยว่าตรงนี้เนี่ยของเราลบเท่าไหร่ของเราอยู่ในทิศไหนเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีภารกิจตรงนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่ใต้ลบ10นะครับขาดอีกแค่ลบ10ก็จะเป็นการถอนเงินที่ 10% นะครับแล้วก็ทำตรงนี้ให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับทำไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เพิ่มเองนะครับเวลาเราจะถอนเงินเนี่ยก็ให้เราเลือกเป็น True Money Wallet ก่อนนะครับกดยืนยันแล้วก็กดถอนเงินอันสีเขียวนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ wallet นะครับแล้วก็กดถอนเงินออกได้เลยโอเคนะครับถอนเงินสำเร็จแล้วนะครับกดยินดีรับนะเรียบร้อยนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับก็กดมาดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับในการถอนเงินนะครับผมก็อยู่ที่ 19.1 นะครับก็ในวันที่ 23 เดือน 7 นะครับอยู่ที่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงิน ถ้าได้รับเงินแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้ใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ